มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต
ตอนเนี้ยขึ้นมา26 8 แต่ตอนนี้ขึ้นมาเหลือ 80 บาท
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เจตจำนงให้พยาบาล ทั่วโลกนะคะร่วมกันจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ แก่สาธารณชน และเป็นการรำลึกถึงคุณความดีของท่านฟลอเรนซ์ไนติงเกลด้วยนะคะเสนาได้เห็นความสำคัญนะคะและตระหนักในภารกิจของวิชาชีพพยาบาล ว่าเป็นงานบริการด้านสุขภาพที่มีความสำคัญ และมีคุณค่าแก่สังคม อันสูงยิ่งจึงได้จัดวันงานวันพยาบาลสากลประจำปี 2559 ขึ้น ตรวจน้ำตาลนะ เก็บนะคะมีการสอนสาธิตเรื่องการล้างมือค่ะ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันนะคะการแพร่กระจายเชื้อ
พยาบาลพหลพลพยุหเสนาทุกท่าน โดยเฉพาะกลุ่มการพยาบาล วันนี้เป็นวันของท่าน วันพยาบาลสากล 12 พฤษภาคมของทุกปี นะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาพยาบาลทำงานหนักเหลือเกินยอมรับว่าหนักเหลือเกิน 30 40 50 ปีแล้วนะ เดี๋ยว 2-3 ปีข้างหน้าท่านจะเบาลง คือคนเมืองกาญจน์ 800,000 กว่าคนที่เรารับผิดชอบดูแล นะ ก็ ฟลอเรนซ์ไนติงเกลเนาะถึงตอนดึกๆก็เดินถือตะเกียงมา ด้อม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 ดูด้อมดูคนก็เจ็บป่วยก่อนวัยอันควร เจ็บป่วยก่อนวัยควรก่อน ชาติหน้าเนาะ ชาตินี้ท่านต้องว่ารับกรรมไปก่อนละนะดูแลกันไปก่อน นะดูแลกันไปก่อนฟลอเรนซ์
เป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ ถ้าถ่ายภาพไปแล้วถ้าไปดู
ก็ตามกรอบนะคะก็ประมาณ ตามกรอบก็587 คนแต่ตอนนี้เรามี 580นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ เราได้เพิ่มในปีนี้อีก40ก็ตีแล้วขาดประมาณ160 ท่าน
แล้วเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนี่ยมีเจ็บป่วยแล้วเราดูแลเขายังไง
อ๋อเราก็จะมีตรวจสุขภาพประจำปีนะคะแล้วก็ในส่วนที่ยังไม่ป่วยเราก็จะมีในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพมีฟิตเนสให้มีจัดกิจกรรมออกกำลังกายอะไรเงี้ย แล้วก็มีตรวจสุขภาพตลอดส่วนที่เจ็บป่วยแล้วเราก็จะติดตาม ต่อเนื่องอะค่ะ ว่า ได้ไปตรวจรักษาไหมและสุขภาพเป็นไงดีขึ้นหรือยังก็จะติดตามมาตลอด
มีเยอะไหมเจ้าหน้าที่พยาบาลที่เจ็บป่วย
เจ็บป่วย
คร่าวๆประมาณ
5%